สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวเอวิกา ตั้งพานิชโชติสกุลนะคะ วันนี้ก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับพืชวัตถุเภสัชกรรมไทยค่ะ
ผักคราดหัวแหวนมีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า Acmella oleracea อยู่ในวงศ์ทานตะวันหรือเรียกว่า Asteraceae ในแต่ละพื้นที่อาจจะมีชื่อเรียกแตกต่างกันนะคะ เช่น ภาคเหนือมีชื่อเรียกว่าผักเผ็ด ภาคใต้จะเรียกว่าผักตุ้มหูค่ะ คนรุ่นใหม่น้อยคนนักนะคะที่จะรู้จักหรือว่าเคยรับประทานผักคราดหัวแหวน ซึ่งผักชนิดนี้เป็นผักพื้นบ้านที่นิยมทานกันมาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นตาแล้วนะคะ โดยเฉพาะทางภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะเอาทั้งต้นกินเป็นผักสดกับป่นปลา แจ่ว ซุปขนุน ซุปเห็ด ซุปหน่อไม้ หรือใส่แกงหน่อไม้ แกงอ่อม ดับกลิ่นคาวได้ดีทีเดียวค่ะ รสชาติหอม เผ็ดปร่า ชาลิ้น อร่อยมาก โดยเฉพาะดอกจะมีรสเผ็ด ใบจะมีรสหวานปนขมเย็น เมื่อปรุงกับอาหารจะชวนให้รับประทานมาก
พ่อใหญ่ ชูชาติญาติละอาผมไปแอลหาแกที่บางพีมาแล้ว เดี๋ยวเอาเยอะๆหน่อย
เน้น
ชุบใส่ไปเลย ผักเพชร อันนี้ครั้งแรกนะที่เคยชิมเนี่ยใส่ผักเพชรหรือผักขาด
เป็นผักคราด ตัวนี้มีใส่ไปเลยครับ
อันความหอมจากผักขึ้นมาแตนตัวนี้ น้ำจากผักก็จะออกมาเองนะครับเนี่ยมันจะมีน้ำของผัก ป้าตัวถ้ากลิ่นมันเข้าไปในมือถือได้นะครับ หอมจริง ชิมมันนะผมจะชิมแต่น้ำซุปมันพอ โอ้เจี๊ยะเจี๊ยะเจี๊ยะครับแสบแล้วพอดีมันต้องทำอะไรเลย กลมกลม หอม โอ้ข้าวเหนียวยายกันนึ่งมาใหม่ๆนะครับ ข้าวเหนียวจับลงไปใส่เต็มคำ จบข่าว
คนโบราณนิยมเอาใบและดอกสดมาเคี้ยวแก้ปวดฟันเป็นยาชาได้ด้วยค่ะ มีสรรพคุณทางยาทั้งต้นมีรสเอียนและเบื่อเล็กน้อย ช่วยแก้พิษตางซางได้ค่ะ ในคราดหัวแหวนจะมีสารที่มีชื่อว่าสไพแลนทอล ซึ่งทำหน้าที่ออกฤทธิ์ชา ต้านอักเสบ ลดอาการติดเชื้อ ซึ่งมีประโยชน์ในทางการแพทย์และอุตสาหกรรมความงามค่ะ ในปัจจุบันมีผลิตภัณฑ์ต่างๆที่มีส่วนผสมจากสารสกัดผักคราดหัวแหวน เช่นผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางหรืออาหารเสริมค่ะ เรามาวิเคราะห์กลไกตัวยาของสมุนไพรตัวนี้กันดีกว่าค่ะ อย่างที่กล่าวมานะคะ จะเห็นได้ว่าผักคราดหัวแหวนแต่ละส่วนจะให้รสยาที่แตกต่างกันค่ะ ถ้าทั้งต้นนะคะจะมีรสเอียนเบื่อ ดังนั้นตัวยาจะช่วยในการถอนพิษ ก็จะไปตรงกับสรรพคุณที่เขาบอกไว้ว่าจะช่วยถอนพิษตานซางได้ค่ะ หากเป็นเฉพาะส่วนดอกก็จะมีรสเผ็ดร้อนปร่า กลไกของส่วนดอกนะคะ ก็จะเพิ่มปิตตะ เพิ่มวาตะ และลดเสมหะค่ะ และนี่ก็อาจจะเป็นส่วนที่ช่วยในการจุดไฟย่อย ทำให้กระตุ้นความอยากอาหาร ไปตรงกับสรรพคุณที่ว่าช่วยเจริญอาหารได้ค่ะ และส่วนสุดท้ายนะคะ ก็คือส่วนใบค่ะ จะมีรสชาติหวานขมเย็น กลไกการทำงานของส่วนใบก็จะไปลดปิตตะ ลดวาตะ และเพิ่มเสมหะค่ะ ดังนั้นใบจึงจะมีส่วนในการช่วยลดความร้อนเนื่องจากการอักเสบ จึงนิยมเคี้ยวเพื่อลดการอักเสบจากการปวดฟันได้ด้วยค่ะ
ตำรายาไทยจะใช้แก้ปวดฟันโดยใช้ดอกตำกับเกลือ อมหรือกัดไว้บริเวณที่ปวดหรือใช้ดอกตำผสมกับเหล้าเล็กน้อย ชุบสำลีแล้วอุดไว้ที่ฟันที่ปวดค่ะ
ผักคราดหัวแหวนจัดเป็นพืชวัตถุประเภทผักชนิดหนึ่งในเภสัชวัตถุ ตามองค์ความรู้ของเภสัชกรรมไทยค่ะ หวังว่าทุกท่านจะได้รับความรู้เล็กๆน้อยๆจากการนำเสนอในครั้งนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมค่ะ สวัสดีค่ะ